สวัสดีครับ ช่องพี่เสือให้โชคนะครับ วันนี้พี่เสือนำแนวทางชุดสรุปนะครับ แนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกหก นะครับ หวยงวดนี้ออกวันศุกร์นะครับ ออกวันศุกร์ที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกหก สามตัวบนนะครับ สามตัวบน เลขที่พี่เสือชอบนะครับ เผื่อเป็นแนวทางให้กับทุกท่านไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่า ใครจะมุดใต้ดินก็ตามใจท่านนะครับ ชุดสามตัวตรงนะครับ ตรงที่ดอกจันนั่นคือเป็นเลขหางเดียวนะครับ ที่พี่เสือชอบมากๆนะครับ ชุดสามตัวตรงงวดนี้มีห้าชุดนะครับ ต่อไปนะครับเป็นสองตัวเน้นๆนะครับ งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกหก นะครับ ที่พี่เสือเอาปากกาวงสีแดงๆนั้นสามชุดนะครับ ที่เน้นๆเลยนะครับสามชุด แต่ชุดนี้เน้นได้ทุกตัวนะครับ ถ้าใครงบน้อยไปชุดนี้เลยครับ เลขมีหกตัวนะครับ ถ้าใครงบน้อย ชุดสองตัวเน้นนะครับ ส่วนชุดสองตัวกันนะครับ ที่ปากกาแดงที่พี่เสือวงไว้นั่นก็คือเลขที่พี่เสือชอบมากนะครับ ก็อาจจะเล่นค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าเจ้ามือใต้ดินอั้นค่อนข้างเยอะนะครับ พี่เสือก็แค่เอาเลขที่พี่เสือชอบนะครับ มาลงแบ่งปันให้ทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนี่ครับชุดตัวเน้นนะครับ ถ้าใครเข้าได้มาดูคลิปนี้นะครับ งวดนี้นะ งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกหก นี้ พี่เสือค่อนข้างมั่นใจนะครับ ทั้งชุดตัวเน้นและทั้งชุดสองชุดตัวกันนี่ ต้องมีเข้าครับ ไม่บนก็ล่างหรืออาจจะมาบนล่างเลย บอกได้เลยงวดนี้ งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกหก นี้ พี่เสือ ค่อนข้างที่จะมั่นใจในตัวเลขที่พี่เสือเอาลงนะครับ ก็ฝากขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็กดติดตาม ใครเข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีสำหรับงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกหก นะครับ